ตอนนี้ คือเช้าที่สดใหม่อีกวัน วันใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาส และความเป็นไปได้ หายใจเข้า ลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่เติมพลังให้ร่างกายของคุณ ทุกลมหายใจเข้า คือพลังแห่งชีวิต ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ปล่อยความเหนื่อย ปล่อยความกลัว ปล่อยสิ่งที่ขวางทางพลังดีๆในตัวคุณ วันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องแบกอดีต ไม่ต้องกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพียงอยู่กับตอนนี้ ช่วงเวลาที่คุณมีพลังมากที่สุด รับรู้ถึงแสงแดดอ่อนๆที่แตะผิวคุณในตอนเช้า รู้สึกถึงพลังของธรรมชาติที่กำลังโอบรับคุณ และให้เสียงนี้ พาคุณเข้าสู่จิตที่สงบ แข็งแรง และเต็มไปด้วยความสุข วันนี้ ฉันเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ วันนี้ ฉันเลือกที่จะยิ้มให้กับชีวิต วันนี้ ฉันเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันมีพลังมากกว่าที่เคยคิด ฉันมีศักยภาพมากกว่าที่ใครมองเห็น และวันนี้ ฉันจะใช้พลังนั้นอย่างเต็มที่ ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร ฉันแค่ต้องเป็นตัวฉัน ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้ ทุกการกระทำของฉัน จะเต็มไปด้วยความตั้งใจและความรัก วันนี้ ฉันจะพูดด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน คิดด้วยจิตที่สงบ และลงมือทำด้วยหัวใจที่มั่นคง ฉันรู้ว่า ฉันคู่ควรกับความสุข ความสำเร็จ และความสงบ และฉันเปิดใจที่จะรับมันเข้ามาในชีวิต วันนี้ ฉันตื่นขึ้นด้วยพลังแห่งความมั่นใจ ฉันพร้อมที่จะเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยใจที่มั่นคง ทุกสิ่งที่ฉันต้องการกำลังเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเชื่อในตัวเอง ฉันเชื่อในเส้นทางของชีวิต และฉันเชื่อว่า ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นเพื่อฉัน ฉันไม่ต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างมีจังหวะที่สมบูรณ์แบบในเวลาอันเหมาะสม ฉันกำลังเดินไปในทางที่ถูกต้อง และทุกย่างก้าวของฉัน เต็มไปด้วยพลังของความมั่นใจ ฉันรู้ว่า ฉันมีคุณค่า ฉันรู้ว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ ฉันรู้ว่า ฉันคือพลังแห่งความรัก และความสุข วันนี้ ฉันเลือกมองโลกด้วยสายตาใหม่ ฉันเลือกเห็นโอกาสในทุกเหตุการณ์ ฉันเลือกสร้างสิ่งดีๆด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ฉันกำลังเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล พลังที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก พลังที่ช่วยฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกความคิดดีของฉัน คือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ทุกความรู้สึกบวกของฉัน คือแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดปาฏิหาริย์ ฉันขอบคุณที่วันนี้ ฉันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขอบคุณที่ได้หายใจ ได้ยิ้ม ได้รัก และได้เติบโต ขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้ฉันในทุกเช้า ฉันเปิดหัวใจรับแสงแห่งความสุข รับพลังแห่งความมั่งคั่ง ความรัก และความสงบ และฉันจะส่งต่อพลังนั้นไปยังทุกคนรอบตัวฉัน ตอนนี้ ร่างกายของคุณตื่นแล้ว จิตใจของคุณพร้อมแล้ว และพลังงานของคุณกำลังสั่นสะเทือนในคลื่นบวกสูงสุด คุณคือแสงสว่างในวันใหม่ คุณคือพลังของการเริ่มต้น และคุณคือผู้สร้างวันดีๆด้วยจิตใจของคุณเอง วันนี้ คุณจะเดินอย่างมั่นใจ พูดด้วยความจริงใจ และมองโลกด้วยรอยยิ้ม ให้เสียงนี้อยู่กับคุณ ให้ความสงบในใจนี้อยู่กับคุณ และให้พลังแห่งความสุขนี้ นำคุณผ่านวันทั้งวันอย่างอ่อนโยน วันนี้ ฉันเลือกความสุข วันนี้ ฉันเลือกความมั่นใจ วันนี้ ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง ฉันปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ และโอบรับทุกสิ่งด้วยหัวใจที่สงบ ฉันคือพลังแห่งความสุข และวันนี้คือวันดีของฉัน